มีอะไรมั่งเอ่ย มีแตงโมนะคะ ชมพู่เขียวชมพู่ชมพู มะม่วงสุกนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ สวัสดีค่ะ คุณย่าจะมาชวนทำลูกชุบค่ะ ลูกชุบที่เป็นสีน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ผลไม้ วัตถุดิบค่ะ มีถั่วค่ะ ย่าไม่ใช้ผ้าขาวบางรองนะคะ เพราะว่าย่าอยากให้มีน้ำนิดๆเขาจะได้แฉะๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเปื่อยง่าย ๆนะคะ นึ่งทั้งจานนะคะ แล้วก็ กะทิย่าใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็น้ำตาลสัดส่วนนี้เป็นของ ตัวในลูกชุบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นวุ้นย่าเอาวุ้นแช่น้ำไว้เดี๋ยวย่าบอกสัดส่วนนะคะ วุ้นต้องแช่น้ำให้เขาอืดก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าจะบอกสัดส่วน ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็น้ำเอาน้ำจากนี่เนี่ยที่ชั่งแล้วเนี่ยค่ะ มาแช่เขาไว้เวลานั้นเราจะได้ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวย่าให้สัดส่วนไว้และสีค่ะ สีที่ชอบนะคะ สีที่เราชอบสีอะไรก็ได้ เดี๋ยวเรามาทากันว่าลูกอะไรสีอะไรนะคะ ค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวเราก็ ลงมือ นึ่งถั่วเลยค่ะ ถั่วต้องนึ่งให้เละนะคะ ลูกชุบถั่วต้องเละนะคะ ต้องเนียนเลยค่ะ เดี๋ยวย่าไปนึ่งถั่วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาปั่นกันนะคะ แล้วก็กวนค่ะ นี่ค่ะ เม็ดบานขนาดนี้นะคะ แฉะๆหน่อยเพราะว่าเราจะได้ปั่นง่ายเนาะเดี๋ยวเขาเบาเย็นหน่อยเราก็เบาร้อนหน่อยเราก็เอาเข้าเครื่องปั่นเนาะ เรานึ่งถ้า เราแช่ถั่วนานนะคะนึ่งสัก10 นาทีก็โอเคแล้วค่ะ ถ้าไม่งั้นเราก็นึ่งสัก15 นาทีต้มก็ได้นะคะเพื่อนๆต้มก็ได้ เดี๋ยวเราต้อง ใส่กะทิลงไปลดความร้อนเขาหน่อย ย่าจะปั่น2 ทีนะคะ เดี๋ยวเขาไม่ทั่ว ค่ะ กวนไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ควรจะใช้กระทะเทฟลอนหรือกระทะทองเหลืองนะคะแต่กระทะเทฟลอนน่ะดีกว่าค่ะ สมัยก่อนมันไม่มีเทฟลอนเนาะก็ต้องอาศัยกระทะทองเหลือง ต้องคนตลอดนะคะ จะได้ร้อนทั่วๆแห้งไวๆแล้วก็ ไม่มีกลิ่นไหม้ตรงนู้นตรงนี้ คนให้ทั่วก้นกระทะเลยนะคะ เขาแห้งไวค่ะเราใช้กะทิน้อยใช้แต่หัวกะทิอะค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเราเช็คว่าได้ไม่ได้เอามือไปจิ้มนะคะไม่ติดมือมาถือว่าใช้ได้นะคะแต่ว่าย่าจะเอาแล้วนะคะถ้าแห้งกว่านี้ดีปั้นง่ายไหมปั้นง่าย อันนี้ก็ไม่ติดมือก็ถือว่าปั้นได้นะคะถามว่าปั้นง่ายไหมง่ายเพราะว่า ถ้าแห้งอ่ะมันจะปั้นสะดวกมากเลยแต่ว่ามันจะแตกร้าวนะคะเวลาปั้นแล้วอ่ะเพราะว่าเราต้องผึ่งให้เขาแห้งอีกนะคะ ขนาดนี้ย่าปิดเตาแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปรอเขาเย็นแล้วเราก็ปั้นกันค่ะ นี่นะคะถ้าเราอยากให้ลูกเท่ากันนะคะ เราก็หาอะไรก็ได้มาตวงจะได้ไม่ต้องชั่งทุกลูก น้ำหนักเขาก็จะใกล้เคียงกันหมดทุกลูกอะค่ะ เวลาเราปั้นออกมาจะเป็นผลไม้อะไรก็ช่างลูกเขาก็จะไม่เล็กไม่ใหญ่กว่ากันนะคะ เขาก็จะใกล้ๆกันเอาช้อนอะไรก็ได้นะคะมาตวง ลูกจะได้เท่าๆกัน ชอบลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามสบายเลยค่ะ อันนี้ย่าตักให้เขาเย็นนะคะยัง ร้อนย่าปั้นไม่ได้ ย่าปั้นแค่นี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ปั้นแค่นี้นะคะอันนี้ย่าเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าจะปั้นเป็นชมพู่ให้ลูกเขาใหญ่กว่านิดนึงอันนี้ก็จะปั้นเป็นผลไม้เล็กๆนะคะ อันนี้ต้องเอาผ้าขาวบางปิดไว้นะคะเดี๋ยวเขาแห้งแตกแล้วก็ถั่วยังเหลืออีกนะคะอันนี้ย่าจะปั้นไว้แค่พอจานพอดี ค่ะตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นปั้นกันเลยค่ะ ขั้นแรกย่าปั้นชมพู่ก่อนนะคะอารยาเอฮาเกตก่อนเลย คลึงเขาให้กลมนะคะนี่เป็นรูปชมพู่แล้วค่ะ ข้างบนแหลมข้างล่างป้านนะคะเพื่อนๆชมพู่แล้วค่ะแล้วก็ อย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ ต้องใช้มือนะคะเราต้องล้างมือให้สะอาดเลยนะคะ ย่าไม่ทาสีเล็บค่ะใช้มือใช้อะไรสะดวก ค่ะเราก็ทำตูดให้เขาป้านๆก่อนนะคะหัวแหลมๆนี่ค่ะ แล้วก็ ถ้าเราคลึงขนาดเนี้ยเราทำเป็นพริกก็ได้นะคะแครอทก็ได้นะคะ ถ้าเราจะทำเป็นพริกเราก็ยาวๆอย่างนี้เลยถ้าเราจะทำเป็นแครอทก็ อย่างนี้ค่ะเป็นแครอทนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปจุ่มสีส้มเนาะ ใครชอบลูกอะไรก็ปั้นเป็นลูกอันนั้นนะคะ อันนี้ย่าทำเป็นมะม่วงสุกนะคะที่ทานกับข้าวเหนียวมะม่วง กดอย่างนี้นะคะ นี่ มะม่วงสุกค่ะ เอาไม้จิ้มฟันก็ได้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะที่จะมาลอง กดให้เขาลึกๆหน่อยก็ได้ นี่นะคะแล้วก็ เห็นไหมก็เป็นมะม่วงสุก ย่าจิ้มผิดแล้วต้องเอาทางแหลมลง อึ๊บนี่ นี่สตรอเบอรี่นะลูก จุ่มลงไปเลย แล้วก็สีที่จะหยดแล้วก็ทิชชู่ซับหน่อย ทิชชู่ที่สำหรับทำอาหารนะคะ แล้วก็ อึ๊บ แตงโม เดี๋ยว นี่แตงโม อึ๊บ ชมพู่ ชมพู่ ชมพู่มี ชมพู่สีชมพูเนาะ มะม่วงสุกสีเหลือง อุ้ยย่ากลัวเหลืองไม่พออ่ะย่าเติมสีก่อน สีเนี่ยเพื่อนๆ ชอบใครชอบมันนะคะ สีอ่อนสีแก่ ชอบแบบไหนก็แบบนั้นเลย คนชอบสีแก่ๆก็แก่ๆได้นะคะ นี่ เข้มอ่อนตามเราชอบนะคะ ไม่ยึดติดนะคะ สีเราใช้แค่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าสะอาดเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ น้ำเปล่ากับสีเนี่ยค่ะ สีลาวินเนอร์ขวดละ10 กว่าบาทเนี่ยค่ะ อันนี้ชมพู่เหมือนกันค่ะ แต่เป็นชมพู่เขียวเนาะ ปึ๊บ เราติดเตาต้มวุ้นกันนะคะ วุ้นนี่เรายังไม่ใส่นะคะ เราต้องต้มให้น้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็เอาวุ้นเราใส่นะคะ พอวุ้นละลายแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็เทวุ้นที่เราละลายแล้ว วุ้นก็ใช้เยอะนะคะ ตามปริมาตรนะคะ เดี๋ยวย่าใส่ ไว้ให้ใต้คลิป ใช้เยอะกว่าเราทำขนมวุ้นนะคะ เหลือแล้วก็คือทิ้งเอาทำอะไรไม่ได้ ทำอันนั้นได้เพื่อนๆ ที่เรากินกับน้ำแข็งใสสมัยก่อนเนี้ย เป็นวุ้นกรอบๆอะค่ะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวรอวุ้นเขาละลายเป็นใสๆสักหน่อยนะคะเราค่อยใส่น้ำตาล ค่ะเขาเดือดแล้วค่ะใส่น้ำตาลเลยค่ะ เขาเดือดแล้วค่ะอยากปิดเตาละ เดี๋ยวรอให้ฟองเขายุบนะคะแล้วเราก็เขี่ยฟองเขาออกให้น้ำมันใสเนาะแล้วก็ รอให้เขาเป็นวุ้นใสๆแล้วเราค่อยจุ่มนะคะ นี่นะคะ ช้อนเอาฟองเขาออกนะคะหรือว่าเขี่ยเขาออกให้พ้นไม่งั้นไอ้ฟองขาวๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาจับที่ขนมเราเนาะ พอแล้วเราก็จะเริ่มชุบเลยนะคะ เดี๋ยว อันไหนง่ายอันไหนง่ายก็ชุบอันนั้นเนาะ ชุบรอบนึงหรือสองรอบก็ได้นะคะเพื่อนๆ ย่าจะชุบสองรอบนะคะเขาจะได้กรอบๆ น่าเห็นไหมพอถ้าจะไปโดนฟองแล้วก็จะเป็นขาวๆจับ อันนี้รอบสองเขาก็จะหนาขึ้นนะคะเขาจะได้กรอบๆเพื่อนๆ ค่ะเสร็จแล้วลูกชุบย่า หน้าตาน่ารักมีอะไรมั่งเอ่ยมีแตงโมนะคะชมพู่เขียวชมพู่ชมพู มะม่วงสุกนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่มีทุเรียนด้วยมีทุเรียนด้วยค่ะทุเรียนแครอท ค่ะลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะแต่มันจุกจิกมันเขาเรียกอะไรอะใช้ความพยายามแล้วก็เพลิดเพลินนะคะ ลองทำกันดูนะคะฝากกดไลค์กด ติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ